สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ มาเจอกับคุณครูพิสุอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคุณครูจะพาเด็กๆไปฟังนิทาน เรื่อง กุ๋งกิ๋งรักเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ากุ๋งกิ๋งรักเพื่อนอย่างไร และทำไมเพื่อนๆถึงรักกุ๋งกิ๋งนะคะ กุ๋งกิ๋งเป็นเด็กที่ร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส กุ๋งกิ๋งเป็นเด็กที่ยิ้มง่าย ชอบอยู่กับเพื่อน และมีความสุขเวลาได้อยู่กับเพื่อนๆ จนทำให้กุ๋งกิ๋งนั้นมีเพื่อนรักมากมาย กุ๋งมีคะขากับเพื่อนทุกครั้งเวลาอยู่กับเพื่อน เพื่อนเพื่อนจ๋าทำอะไรกันอยู่จ๊ะ เดี๋ยวฉันขอระบายสีกับเพื่อนๆได้ไหมคะ และกุ๋งกิ๋งเป็นเด็กที่มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปันของเล่นและสิ่งของให้เพื่อน นี่จ้าของเล่นฉันแบ่งให้เธอ ขอบใจมากค่ะกุ๋งกิ๋ง เมื่อกุ๋งกิ๋งเห็นเพื่อนๆทะเลาะกัน กุ๋งกิ๋งก็จะช่วยเหลือเพื่อน ปรับความเข้าใจให้กับเพื่อนๆ และบอกเพื่อนๆว่าเราอย่าทะเลาะกันนะ เราเป็นเพื่อนกัน เราจะต้องรักกัน ไหนลองเอานิ้วก้อยมาเกี่ยวกันสิ อ้าเก่งจังเลย เราเห็นแล้วยังเราเป็นเพื่อนรักกัน เราจะต้องรักกันตลอดไป และกุ๋งกิ๋งเวลาวิ่งชนกับเพื่อนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ กุ๋งกิ๋งจะบอกเพื่อนๆว่า ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะวิ่งชนเธอเลย เจ็บมากไหม ฉันขอโทษจริงๆ มาสิ ฉันจะช่วยเธอ เก็บกระเป๋าของเพื่อนได้ โดยไม่ใช่ของตัวเอง กุ๋งกิ๋งก็จะเอามาให้เพื่อน นี่ของเธอใช่ไหมเพื่อนบอกว่าใช่จ้าของฉันเองกุ๋งกิ๋ง เธอเจอที่ไหนเหรอ อ๋อ ฉันเจอใต้ต้นไม้นู่นแน่ แต่ฉันไม่รู้เป็นของใคร เอาไปนะ ขอบใจมากนะกุ๋งกิ๋ง กุ๋งกิ๋งไปเห็นเพื่อนตำไอศกรีมหก กุ๋งกิ๋งก็เลยสงสารเพื่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะซื้อไอศกรีมอันใหม่มาให้เธอเองนะ มาสิ เสร็จแล้วกุ๋งกิ๋งก็ซื้อไอศกรีมอันใหม่มาให้เพื่อน นี่ไงฉันซื้อมาให้เธอแล้ว ไม่ต้องร้องเลยนะคนดี เป็นเด็กที่มีน้ำใจ บอกให้คุณพ่อคุณแม่ทำขนมให้กับเพื่อนๆด้วย แม่จ๋าพ่อจ๋าทำขนมให้เพื่อนด้วยนะ เพื่อนของกุ๋งกิ๋งมีเยอะแยะเลย กุ๋งกิ๋งเป็นเด็กที่น่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใสเวลาเจอเพื่อน และพูดจาไพเราะกับเพื่อน โดยไม่พูดจาหยาบคายกับเพื่อน จนทำให้เพื่อนๆทุกคนรักกุ๋งกิ๋งเลย และทำให้กุ๋งกิ๋งมีความสุขเวลามาโรงเรียน จบแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่ากุ๋งกิ๋งรักเพื่อน เด็กๆเห็นหรือยังคะ กุ๋งกิ๋งเป็นเด็กที่น่ารัก เป็นเด็กที่มีนิสัยดี รักเพื่อนจนทำให้กุ๋งกิ๋งนั้นมีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลย แล้วเด็กๆของคุณครูเป็นเด็กรักเพื่อนไหมคะอ่าถ้ารักเพื่อน เด็กๆก็เป็นเด็กที่น่ารักเช่นกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าส่วนวันนี้ คุณครูพิสุขอเล่านิทานเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ